โอ้ มันจะขึ้นยังไง
ไปทางไหนวะ เฮ้ย
Let me disarm you. 'Cause baby, I just wanna love who you really are. Who you really
ไอ้เหี้ยแม่ I'm outside, you feel me? และพี่กูเพิ่งออกมาเว้ย you know.
บักข้านี่ motherfucker กูอยู่ข้างนอกเว้ย ขอนแก่น City
ให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะ ให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะ ให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะ กูจะไม่เข้าไปข้างใน Right.
กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน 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 กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน
พวกนี้อยากให้กูแพ้สัตว์อยากให้กูถูกขังลืมแบงค์พันใหม่ๆอย่ามันเข้ามามันลืนเกกูต่อไปกูทำมึงลบทั้งยืนกูจะไม่เข้าไปข้างในทุกวันกูทำเป็นคนไทยเฮ้ยพวกมึงพูดที่อะไรกูจะไม่พ่อแม่กูภูมิใจถ้าอยากจะบีมันไม่จบแค่ในแรปนะว่ามันโคตร cap it cap it gang แค่พวกอินเทอร์เน็ตกูไม่อยากจะ flex แต่กูมีเงินปึกๆอยู่ในแบงค์ Bought more chain man I got plane ถ้าอยากจะบินมา shoot the gang lane I got no fine ทำให้ทุกอย่างที่ได้แค่ Oh shit กู outside dancing man got down they tripping I'm pimping ถ้าอยากจะ chill ที่บ้านกับกูนั่ง sipping jipping I got a savage man bitch man no kidding She coming through with her best friend กูทำมันเดือดอยู่ใน kitchen God damn กูหาเงินได้เยอะเกินแล้วมันยากที่จะนับหัวใจกูพังบ่อยเกินพูดกันตรงๆนะมันยากที่จะรัก <laughs> กูจะไม่พักมึงต้องเอากูมาไปขังแล้วก็มัด <laughs> แกงกู outside พี่กู outside มีกันทะเลมึงมานับดิ wow ให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะกูจะไม่เข้าไปข้างใน Right.
กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน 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 กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน
ตอนกูเด็กพี่กูเล่าทุกๆอย่างให้กูฟังจนชินจนกูได้รู้ว่ากูควรที่จะมีอิสระมากกว่ามีโซ่ตรวนบนตีนกูยังมีพ่อมีแม่แล้วกูยังต้องเป็นเสาบ้านตอกลงดินกูไม่รู้ใครคนจริงกูจะไม่อยู่ในมนทินมีแต่การแข่งขันในมณฑลกูเลยต้องวิ่งชนและก็กัดฟันสู้ พวกกูเป็นคนตรงๆพวกกูชอบดิ้นรนเลยไม่ได้ใช้ตังกู้ตอนเด็กกูแค่ไล่ทิมคนวิ่งขึ้นวิ่งลงไล่กันยันลุงก่อนตายหรือว่าก่อนสิ้นลมก่อนที่กูสิ้นลมเพลงกูต้องดังตูม ปืนกูเคยจับ สนับกูเคยมี คุยอะไรไอ้สัตว์ทางที่มึงผ่านพี่กูเคยปีน กูเอาบทหลักมึงให้แขกรับเชิญชีวิตเคยตกอับสภาพเคยยับเยินใครที่ไม่หาจะเป็นแต่ก่อนกูนัดเจอตอนนี้กูไม่ค่อยอยากสนใจเพราะกูยังต้องนับเงิน fuck เบอร์กูจะไป fuck เธอ
God damn กูหาเงินได้เยอะเกินแล้วมันยากที่จะนับ
ตัวของเก่าไป
หัวใจกูพังบ่อยเกินพูดกันตรงๆนะมันยากที่จะรัก <laughs> กูจะไม่พักมึงต้องเอากูมาไปขังแล้วก็มัด <laughs> แกกู outside พี่กู outside มีกันทะเลมึงมานับดิว้าวให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อน <laughs> กูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อนกูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะให้มึงเปลี่ยนใจกูเพื่อนกูจะเชื่อมึงอีกได้ไงวะกูจะไม่เข้าไปข้างใน Right.
อะไรอะไร
กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน
เฮ้ย
กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน
มันจะขอหาพ่อหาแม่มึง
กูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างในกูอยู่ข้างนอกเลยสัตว์กูยังไม่เข้าไปข้างใน
เฮ้ย
เอาวะล่ะ ว่าไหน เอาวะ บักได้ก็ได้ ได้หมด